คณะกรรมการของเราด้วยคุณสมยศเทียมชัยบุญทวีประธานมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเขาตกคุณไพศาลจงจิระวงศาคุณนวพรตั้งชัยวรรณาคุณอภพลเฉลิมวานิชกุลคณะกรรมการมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเขาตกและคณะกรรมการทุกท่านรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านและที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนั่นก็คือชาวพระพุทธบาทและสาธุชนทุกท่านจากทั่วประเทศค่ะ ในลำดับช่วงนี้นะคะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกอีกสักหนึ่งชุดด้านหน้าเวทีตรงนี้ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพอีกสักหนึ่งชุดนะคะขออนุญาตท่านนายอำเภอค่ะขออนุญาตค่ะ เรียนเชิญค่ะถ่ายภาพสวยๆนายค่ะอีกหนึ่งชุดค่ะเอาสาวน้อยอยู่ตรงกลางนะคะ ป้ายป้ายอยู่สองด้านเลยค่ะป้ายอยู่สองด้านคณะกรรมการเรียนเชิญค่ะ balance คณะกรรมการนะคะจัดจัดชุดให้ตรงทั้งสองด้านนะคะ
ฝั่งฝั่งนู้น
balance ด้านด้านนู้น
ไปด้านนู้นหน่อย
ไปด้านนู้นสักสองสามท่านนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะและสวยงามค่ะ
ไปด้านนู้นอีกครับไปด้านนู้นอีกสักสัก
อ่าขยับอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับสาธุชนทุกท่านนะคะการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเขาตกของเราค่ะซึ่งเราได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากใครบ้างนะคะน้องแบงค์
ผู้สนับสนุนขบวนแห่องค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับบริษัทปอหวดเฮงมอบเงินสนับสนุน สามหมื่น บาทนะครับบจกเคมีคอลอินเตอร์ซัพพลายมอบเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้นะคะสองป้ายที่เห็นจากคุณสุขเกษมจึงทองดีผู้บริหารห้างส่วนจำกัดเกษมปูนมาและปูนขาวโรงงานปุ๋ยซันเทคนะคะและครอบครัวของท่านด้วยนะคะร่วมบริจาค ห้าหมื่น บาทพร้อมด้วยโรงเย็นเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ค่ะส่วนนิ้ว
อ่า
สี่วันสี่คืนค่ะได้รับการสนับสนุนจากหลายท่านเลยละค่ะ
อ่าได้แก่นายสมเจตการุญยศิริมอบเงินสนับสนุน สองหมื่น บาทนะครับ
ค่ะต่อเลยครับ
เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์ตุ้มยนต์ สองหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
บจกเคมีคอลอินเตอร์ซัพพลาย สองหมื่น บาทนะครับบจกโชคฉัตรชัยไร้มิ้วโรงสีโชควันละลักสองหมื่น บาทนะครับขอเสียงตบมือให้แก่ผู้สนับสนุนหลักทุกคนเลยนะครับ
ที่สำคัญค่ะแสงไฟและเวทีสว่างไสวแบบนี้นะคะปรบมือให้กับธีรพลไลท์แอนด์ซาวา และขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยของมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเขาตกนะคะที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะและชาวพระพุทธบาททุกท่านขอเสียงปรบมือขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ และวันนี้ค่ะพิธีเปิดของเรานะคะอย่างยิ่งใหญ่ตระการตากราบขอบพระคุณท่านมนัสพันธ์ดอนก้อนไพรนายอำเภอพระพุทธบาทนะคะและขอบคุณท่านประธานมูลนิธิรองประธานมูลนิธิและคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญทุกท่านค่ะด้านล่างได้เลยนะคะระวังตกนะคะน้องแบงค์ครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดเรามีอะไรต่อคะ
อ่าและทุกที่ทุกคนรอคอยครับการแสดงมังกรทองระเบิดถ้ำจากคณะมังกรทองลูกเจ้าพ่อเขาตกจะทำการแสดงต่อไปเลยนะครับและ จะมีการแสดงเจ็ดนางฟ้าไร่รำอวยพร และการโชว์องค์สมมติพระโพธิสัตว์กวนอิมและลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกรรมล้างเกี่ยวตักถังข้าวสาร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แห่งศาลเจ้าพ่อเขาตกที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
ครับใช่ครับอ่ะแล้วมีอะไรอีกบ้างครับน้องแบงค์ครับ
อ่าและก็อย่าลืมที่ขาดไม่ได้ครับ การปีนบันไดมีดนะครับ สามารถไปจำหน่ายวัดซื้อวัตถุมงคลได้ที่ปีนบันไดมีดและท่านใดต้องการสะเดาะเคราะห์ล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายพิธีกรรมลุยไฟก็ยังมีนะครับ ท่านสามารถไปลุยไฟได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะงานของเราค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ และ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ในช่วงนี้น้องแบงค์ครับ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงชุดใหญ่ แต่เราต้องขอความร่วมมือจากสาธุชนที่มาชมงาน ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ขยับถอยหลังไป สาม เมตรเลยค่ะ
อ่า
ขยับถอยหลังเปิดพื้นที่ให้กับการแสดงเราสัก สาม เมตร เดี๋ยวจะมีจุดพลุนะคะ มังกรกำลังจะออกมอบโชคให้กับทุกท่านแล
ใช่แล้วนะครับ
้ ว
และท่านที่อยู่ระหว่างเวที
นะคะ สามเมตรเลยค่ะ
กับประตูเปิดทางให้มังกรเข้าศาลเจ้าด้วยนะครับ
เปิดทางให้กับการแสดงนะคะสามเมตรนะจ๊ะด้านหลังขยับไปนิดนึงนะคะ
อ่า เปิดเปิดทางเข้าศาลเจ้าให้กับมังกรทองเจ้าพ่อเขาตกด้วยนะครับ
อ่า
ระหว่างเวทีถึงประตูนะครับ มังกรจะเดินเข้าประตูศาลไปสักการะองค์เจ้าพ่อเขาตกนะครับ
ค่ะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนจะลาเวทีนี้ไปนะคะด้านขวามือของพิธีกรที่เห็นป้ายแดงๆอยู่ต้องระวังประทัดนะคะเดี๋ยวเรา